ครับต่อไปคุณเกษมศุภรานนท์
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมเกษมศุภรานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขต1พรรคพลังประชารัฐกราบเรียนท่านประธาน2เรื่องเรื่องที่1เรื่องกระทรวงสาธารณสุขท่านประธานที่เคารพครับ ฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการแต่งตั้งผอ.สกสคทั่วประเทศ ซึ่งได้รับการร้องเรียนมามากท่านประธานครับว่าการแต่งตั้งนั้นใช้หลักเกณฑ์อะไรและมีหลักคุณธรรมจริยธรรมอะไรบางคนอยู่กรุงเทพไปอยู่ยะลาบางคนอยู่ยะลาไปอยู่นู่นอยู่นี่ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องที่เราหนักใจกันมากครับในวงการครูเราเรื่องที่สอง ก็คือเรื่องคำสั่งคสช. 19/2526 ซึ่งทุกคน พูดกันหมดแล้วครับผมคงจะพูดเป็นคนสุดท้ายแล้วแหละว่ามันมีปัญหาจริงๆท่านประธานครับการประเมินผล2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยซ้ำซ้อนมีผอ.เขตมีศึกษาธิการจังหวัดมีรองภาคมีศึกษาธิการภาคแต่โรงเรียนหดหู่ไม่เหมือนสมัยท่านประธานเป็นรัฐมนตรีครับท่านประธานครับไม่เข้มแข็ง โรงเรียนไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมีแต่ข้างบนเนี่ยติดขีด 49 40 41กันเยอะแยะแต่โรงเรียนผมเหี่ยวแห้งกันดารท่านประธานเรื่องเหล่านี้ผมจึงกราบเรียนท่านประธานไปยังสมาชิก กราบเรียนไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าเราควรจะมีการประเมินไหม นักเรียนไม่ดีนักเรียนขาดคุณธรรมจริยธรรมเราควรจะปรับหลักสูตรไหม สอนให้เก่งแล้วก็ติดคุณธรรมจริยธรรมเข้าไป นะครับสิ่งเหล่านี้เราน่าจะทำกันขึ้นมานะฮะเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายท่านประธานครับเรื่องโควิดผมอยากจะเรียนถามท่านประธานผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่า ไอ้ความรวดเร็วความกระชับความของอย.เนี่ย มันจะมีความปลอดภัยยังไงอย่างผมเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ เป็นโรคแพ้ยา เราจะฉีดได้ไหมกลัวนะครับในนอร์เวย์มันตายไปแล้ว1คนท่านประธาน แล้วคนที่เป็นโรค แรงๆเช่นมะเร็งอะไรก็แล้วแต่นะครับอีกอันหนึ่งท่านประธานครับเรื่องความรวดเร็วทั่วถึงเป็นธรรมอย่างโคราชของผมจะได้ฉีดเมื่อไหร่ท่านประธานครับประมาณ3 ล้านคนกราบขอบพระคุณท่านประธานที่เคารพครับขอบคุณมากครับ
ครับต่อไป